สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook บาตี้นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มาอธิบายใส่ ตอนแรกเฮาสิใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ 1 ช้อนโต๊ะ บ่ผิด ตัวนี้ 1 ช้อนโต๊ะ ตัวนี้ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้ใส่เต็มสตรีม เป็นหยังค่อยวาจั่งซั้น เฮาสิใส่ประมาณเดือนพฤษภา มิถุนา บอกง่ายๆคือดินแทงได้ เฮาก็สิใส่เลย เป็นหยัง เพราะยางเฮาผ่านการกรีดยางผ่าแล้งมานะครับ ผ่านการกรีดยางผ่าแล้งมา มันต้องการฟื้นฟูโดยเร็วที่สุด โดยเร็วที่สุดนะ เพราะว่า ยางอยากได้ปุ๋ย เฮาก็สิใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ มันสิอยู่ได้ 6 เดือนพู้นละ แต่เอาใส่อีก บัดนี้มารอบสอง รอบสองสิประมาณเดือนสิงหา สิงหา กันยา เป็นช่วงที่ฝนตกหลายที่ ขออธิบายข้อแรกก่อน เป็นฟื้นฟู แล้วก็ช่วงมันสิมีช่วงแล้ง แล้งก็สิประมาณวันที่ 15 มิถุนาถึงวันที่ 15 กรกฎา ซึ่งช่วงนี้เฮาสิกรีดยางได้ เฮาเลยจำเป็นต้องใส่ 1 ช้อนโต๊ะ อ่ะ มาเบิ่งข้อที่ 2 บัดนี้เลยวันที่ 15 กรกฎาไป ฝนสิตกคัก บ้านเฮาจังหวัดบึงกาฬ เฮาเก็บสถิติไว้ ประมาณเดือนสิงหากับเดือนกันยา สิบ่มีโอกาสได้กรีดยางเลย เฮาบ่จำเป็นที่จะต้องใส่หลาย ใส่แค่ 1 ช้อนชาก็พอ รักษาดูแลยางไว้ หลุมเก่านี่ล่ะ บ่ปิดเด้ ใส่จั่งซี้ล่ะ บ่ปิด เข้าไป บ่ปิดเด้ จนกว่า มาถึงนี่ บัดนี้ คันมีการใส่ฮอร์โมนเนาะ ช่วงหน้าแล้งหลายๆเนาะ เฮาสิใส่ 2 ช้อนโต๊ะเด้ ช่วงเดือนพฤษภา คันดินซุ่มจั่งซี้นะ เฮาสิใส่ 2 ช้อนโต๊ะ บ่ได้ใส่ 1 ช้อนโต๊ะเด้ บ่ได้ใส่ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้ 2 ช้อนโต๊ะ บ่ผิด นี่ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้ใส่สอง อันไม้ตัวนี้ คือใส่เต็มสตรีมเลย อัดเต็มที่ ฝนรอบสุดท้าย ประมาณเดือนตุลา ประมาณวันที่ 1 ตุลา ก็เริ่มใส่ละ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา มื้อหนึ่งอาจจะได้แค่สองร่องสามร่อง เฮ็ดผู้เดียวนะ คันเฮ็ดสองคนนี่ มื้อหนึ่งนี่ 10 ร่องขึ้น มันก็อยู่ที่ว่าแทงถี่แทงห่าง คันแทงแบบนี้นี่ 10 ร่องขึ้นแบบนี้ เห็นบ่ เป็นฮู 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 บ่ปิดเด้ สิปิดตอนช่วงเดือนตุลา ปุ๋ยมันสิอยู่ได้ 6 เดือน ตัวไล่ไปตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา แล้วก็ <coughs> เดือน แล้วก็เดือนมีนา แต่ช่วงเดือนกุมภานี่ ประมาณวันที่ 20 มกรา ก็เริ่มใส่ได้เด้ เพราะว่าเฮาสิแทงไว้ร่องกลางนี่ สามอันสิบ่ปิด ช่วงเดือนตุลา นี่ร่องกลางนี่ เป็นหยังค่อยใส่ มันสิมีพายุฤดูร้อน แต่ใส่แถวเดียวเด้ แถวเดียว เฮาสิแทงไว้สาม หนึ่ง สอง สาม แทงเป็นแถวไว้นี่ เพื่อหยัง เพื่อที่สิใส่ปุ๋ยในหน้าแล้ง เฮาเฮ็ดคูกันปุ๋ยไว้ ในก็ยังสิเฮ็ดต่ออีกอยู่ เฮ็ดเป็นล็อกน้อยๆ น้อยๆ แบบนี้ เพื่อที่รองรับอนาคต อันนี้ก็สิเฮ็ดอีกนี่ เดี๋ยวผู้อ้วนถิ่มดินไว้ให้ก็สิเฮ็ดอีก เฮ็ดอีก เฮ็ดอีก ล็อกประมาณ 3 เมตร 4 เมตร เฮ็ดไปเรื่อยนะ เฮ็ดไปเรื่อย บ่ได้เฮ็ดเทื่อละคุจั่งซี้เด้ ขันปอกแป๊กปอกแป๊กไปเฮ็ดไปเรื่อย ปีนี้ได้ส่ำนี้ ปีหน้าเอาอีก ปีหน้าเอาเรื่อยๆ ให้มันเหลืออยู่ล็อกละ 3 เมตร 4 เมตร ถามว่ากว้างบ่ ก็สิประมาณสัก 2 ก้าว เพราะว่าเฮ็ดคูใส่ปุ๋ยหน้าแล้ง เฮาต้องพายุฤดูร้อน ต้องคำนวณพายุฤดูร้อน แล้วก็คันเฮาใส่ <coughs> ปุ๋ย มันสิแทงบ่เข้า หน้าแล้งมันดินมันสิแข็ง ไม้เหล็กนี่ก็สิแทงบ่เข้า เฮาต้องแทงไว้ก่อนตั้งแต่เดือนตุลา โอเคครับผม เดี๋ยวขออธิบายคลิปต่อไปอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ แยกย่อย เพราะว่ามันอัปโหลดยาก ครับผม ขอบคุณครับ